เปลี่ยนทรง ส่วนเพชรบางพลีน้อยนี่คาใจแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวมาสภาพ
ยับยับ
เอาอยู่เลย
ช้าน้องลากเข้าไป
เปลี่ยนทรง สาวเหมือนสิทธิ์ที่ มาความเก่าเอาอยู่เลย มาความเก่าเอาอยู่ มา
แพ้มันมา
โอ้ ไปน้อยกว่าสนามได้แต่
ได้หมดจักรยาน ช้าน้องลากเข้าไป
ส่วนได้ฮะทุกอย่าง เปลี่ยนทรง
ไอ้นี่เป็นมวยตุก
กลับมาภาคใหม่สำหรับเขาบางทีพร้อมภรรยาคน เปลี่ยนภรรยาคน
แยก หลังสูงหลังสูง ยอดยอด
เรียกว่าเล็กพริกขี้หนู
แพ้มันมา
โอ้ ไปน้อยกว่าสนามได้แต่
ได้หมดจักรยาน
ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะ
เฮ้ย